เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปรีวิว Battle Pass ตัวใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะเอามีดใหม่ไปเล่นกันนะครับผมเนาะเล่นแบบโหมดมีดอะเนาะ คือมีดตัวนี้ถ้าเอาไปใช้งานจริงอะมันค่อนข้างจะเดินช้านะอาจจะไม่ค่อยเหมาะแบบวิ่งเหลาอะ <laughs> อาจจะมาเหมาะแบบเล่นมีดเล่นสไนอะไรเงี้ยก็น่าจะได้อยู่เนาะ มีดตัวนี้สามารถปาได้นะครับผมเนาะแล้วก็เป็นมีดที่มีออร่าแบบเท่เท่มากนะ damage 110นะผมคลิกซ้ายจะเป็นการแทงแค่จังหวะเดียวนะครับผมเนาะ ก็ถ้าเลือดน้อยก็ตายถ้าเลือดเยอะก็อาจจะ2ทีนะครับผมแล้วก็ระยะค่อนข้างไกลนะ3หน่วยเลย M Speed อยู่ที่94นะครับผมเนาะก็อาจจะต้องใส่ฉายาที่บวกความเร็วในการวิ่งเข้าไปนะสำหรับคนที่จะเล่นนะครับผม โอเคผมก็ใส่เข้าไปบวกเข้าไป2หน่วย บวกเข้าไป โอเคเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงมีดใหม่เท่เปล่า เท่เปล่าถ้าถืออย่างเท่ที่จริงมันปาได้นะ <laughs> มีดเราอาจจะเล่นไม่เยอะครับอาจจะเล่นแค่ตาสองตา อะไร
Helmet protection.
คิดว่าปาได้คนเดียวเหรอ ไอ้เจ๊แตก <laughs> จริงๆอะผมอยากได้รองเท้าแตะนะ เรียบร้อย คือต้องแทงเขาให้โดนเนี่ยประเด็นอะ ถ้าแทงไม่โดนก็นะ มันต้องเล่นเยอะๆนะอันนี้โหมดไม่ค่อยมีใครเล่นอะผมก็เล่นกับเขากัน2คน เข้ามาละคนนึง อะไร ของเขาก็ปาได้อะเอ้ย
Helmet protection.
ไม่ตายเอ้ยหัวแตก อาจจะต้องแบบสลับเอาแทงแล้วก็สลับ แทงสลับอาจจะต้องเล่นแบบนี้ครับสำหรับมีดตัวนี้เนาะ โอ้ยเล่นมีดนินจาเลยเหรอ สวัสดีจ้า โอ้ยยังไม่ตายถ้าเก็บมีดกันได้ว่าน่าจะเก็บกันเยอะเลย โอ้ยหันเมาไม่ทัน
Chain stopper.
อุ้ยเหลือ7เราเหลือการไปแค่2ครั้งเท่านั้น ไปโดน
Chain slugger.
ต้องรักษาระยะห่างไว้นะของเรา โดยเฉพาะมีดเรานะ คือมีดเราอ่ะมันฟันจังหวะเดียวไงอ่ะ แล้วมันช้าก็จะมันแทงอ่ะ กว่าจะโดนอ่ะถามว่าไกลไหมมัน ไกลแหละแต่มันช้า อุ๊ย ชิบหายเลย โดนแต่ไม่ตาย ไปไหนเนาะ ไม่โดน
Chain Slugger.
อาจจะโดน ต้องเลือกครับ ไม่มีละไม่มีไอเทมในการสลับแล้วนะเราอะอุ้ย สำหรับผมนี่เล่นมีดนี่ถือว่าเล่นยากสำหรับผมนะ ผมน่าจะเหมาะกับมีดที่มันแบบเร็วๆอะ damage พี่แกแรงครับแต่เราต้องเขาเรียกต้องกะจังหวะกับกะระยะให้ถูกเอาเองนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เก่งมีดนะ ค่อนข้างที่จะกากเลย เรียบร้อยกูที่ผมว่าคลิกขวามันน่าจะแบบ น่าจะฟันแบบฟันสองทีนะคลิกขวา เอ้าไอ้เชี่ยหัวแตกเลย
Headshot.
<laughs> เนี่ยมันไกลนะพูดถึงมันก็ไกลนั่นแหละ แต่ผมกะระยะไม่ถูกเขาเรียกว่ากะจังหวะไม่ถูกเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมกะจังหวะไม่ถูกผมเล่นมีดไม่เป็น เรียบร้อยกู ไอ้เชี่ยมันง้างไม่ทัน ไอ้เชี่ยไม่ทัน ไอ้เชี่ยไม่ทันจริงๆว่ะ โอ้โหหน้าเด้ง ไอ้เชี่ยไม่ทันจริงๆว่ะเอาไปเล่นขำๆได้นะแต่จะ โอ้ยไอ้เหี้ยเรียบร้อยกู
Headshot.
แตก โดนมากก็แท่งเลยอ่ะ โอกาสระยะดีๆท่านผู้ชมนะผมอันนี้บอกอย่างที่บอกไปนะผมเองก็ไม่ใช่เซียนมีดนะ เอาหน้าเอาเรียบร้อยกู อุ้ยไม่ทัน ไม่ตาย ไอ้เชี่ยปลาไม่โดนอะไรวะ กว่าจะโดน โอ้โห พูดถึงมันก็
Chain Slugger. Chain Slugger.
โดนสักที ฟันยากอยู่ฟันยากอยู่หรือผมเจอคนเก่งก็ไม่รู้หรือเรากากเอง
Chain Slugger.
เรียบร้อยแตก เรียบร้อย ไอ้เชี่ยไม่ตายโถ่ โอ้ยเรียบร้อยกูผมเล่นมีดนี้แล้วผมเครียดมากเลย <laughs> มันแทงใครไม่ได้
Chain Slugger.
เราเจอคนแก้ทางเราได้อะ ไอ้เชี่ยเอ้ย จะไม่โดน เรียบร้อยแตกกูมันน่าจะสัก2จังหวะเนาะ จังหวะเดียวอ่ะพอมันไม่ตายแล้วอ่ะมันยากมากเลย ถ้าเราเจอคนไม่เก่งก็ได้อยู่อ่ะ อันนี้เราเจอคนเก่งๆอ่ะ ถ้าเราเจอคนเก่งเก่งมีดเลยนะสู้ยากมาก
Chain Slugger.
มันสู้ยากแบบยากแบบยากเลย เรียบร้อย ผมยังปามีดไม่โดนใครสักคนเลย ไม่ทันจริง โดนสักทีนึงเลยยืนตรงๆ แม่งไม่โดนสักครั้งชิบหายเดี๋ยว10 วิสุดท้ายมาสักตัวหนึ่งนะ ไม่โดนจริงๆวะ <laughs> เล่นกากเองนะครับอันนี้ผม
Blue team win.
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย